คุณผู้หญิงครับ
ว่าไงคะ
อ่าครับมันฟาร์มตรงไหนบ้างได้บ้างครับเริ่มตั้งแต่ตรงไหนบ้างครับ
เอ่อ หมายถึงรอบเมืองเหรอคะ
ใช่ครับใช่
ถ้ารอบเมืองก็
ผม
เริ่มที่แรกก็ส้มค่ะ
เอ่อไม่
แล้วก็
คนเยอะพี่
ได้ค่อยได้ยินนะครับแป๊บนึงครับมานี่หน่อยได้ไหมครับผมอยากให้คุณสอน
พี่ต๊อบ พี่ ตรงมัน
พี่ชายครับพี่ชายแป๊บนึงครับพี่ชายสามคนผมไม่ได้เรียกพี่ชายสามคนครับไปฟาร์มอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวผมเรียกพี่ผู้หญิงครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
คุณคุณผู้หญิงครับ เหนื่อยเหนื่อยไหมครับทำแบบนี้
เอ่อ ก็ ก็เหนื่อยอยู่ค่ะ
แล้วมีคนช่วยฟาร์มหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้แต่งตัวสวยขนาดนี้แล้วไม่กลัวมีใครมาหลงรักบ้างเหรอครับ
ไม่กลัวค่ะ
แล้วมีหวานใจยังครับ
อะไรนะคะ
<coughs> อ่ะมีมีหวานใจยังครับ
ไม่มีค่ะทำไมเสียงเบาจัง
เสียงกู Boxing เออ หายหายยังครับ หายยังครับ
เสียงเป็นไรอะคะ
อ้าว ก็ไม่สบายครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนี่
อะอะไรนะครับ
เมื่อกี้เสียงไม่ใช่แบบนี้เนี่ยค่ะ
อ่ะเสียงหล่อไหมครับ เสียงหล่อเหรอครับ
เอ่อ no comment ได้ไหมคะ
แล้วเสียงผมเป็นยังไงอะ
คุณรู้จักคุณรู้จักเอ่อ Boxing ไหมคะ
เออไม่ไม่รู้ครับ เสียงเสียงผมเหมือนหนุ่ม Boxing เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เสียงคุณไม่ใช่แบบนี้อะ
แล้ว แล้วแล้วคุณชอบผู้ชายเสียงแบบไหนอะ เอ้ย เสียงอย่าง เสียงอย่างนี้คือผมไม่สบายครับ
เมื่อกี้ยังสบายดีอยู่เลยนี่
เอาเอาตรงๆนะเสียงเสียงผมเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่หรือเปล่าดูไม่ธรรมชาติเลยนะ
เฮ้ย กูต้องทำเสียงแบบไหนวะแล้วต้องทำ ทำเสียงแบบไหนครับคุณถึงจะชอบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ไมค์ตัวเก่าก็ได้ครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยิน
อันอันนี้ใช้ไมค์ตัวเก่าครับ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ไมค์ไมค์ Boxing ครับ
อ๋อ
อันอันไหนอันไหนดูดีกว่ากันครับ
แบบที่เป็นตัวเองอะค่ะ
งั้นผมจู่โจมเลยนะครับ มีวะ
อะไรนะคะ
ผมจู่โจมได้เลยไหมครับ
ก็ลองดูค่ะ
อาอายุเท่าไหร่ครับ
เยอะๆค่ะ
เนี่ยอ่ะเยอะเท่าไหร่ล่ะครับ
เยอะมากอะค่ะ
อ่ารู้มือลอยไหมครับ
ฮะ
รู้
อะไรนะ
รู้มือลอยไหมครับ
คืออะไรอะ
ร้อยน่ะรู้มือร้อยน่ะ
คืออะไรอะ
รู้มือร้อยนะครับแบบ เดี๋ยวถามน้องชายสามคนนี้ให้ อ่าน้องน้องชายสามคนนี้ครับพี่พี่ขอถามอะไรหน่อยครับน้อง
อยู่อันนี้อยู่
ครับครับว่าไงครับ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
เอ่ออันนี้ผมเพิ่งมาฟาร์มครับคือผมอยากคุยแบบ อยากจีบเขาอะครับแต่ว่าผมแบบ ถามเขาว่ารู้มือร้อยเขางงว่าคืออะไรอะครับ
อ๋อรู้มือร้อยใช่ไหมครับก็เหมือนการที่แบบเปิดใจกันทั้งคู่อะครับ แล้วก็เปิดอกเปิดใจคุยกันนะครับประมาณนี้ครับ
ก็คือ รับรับทุกอย่างครับเข้ามาแบบได้ทุกอย่างเลยโดยไม่มีอะไรติดขัดครับ
ใช่ครับ รับแรงกระแทกอะครับ
มันคือภาษาอะไรอะคะ
เออภาษาของวัยรุ่นครับพวกวัยรุ่นนะครับ คือพี่คือพี่
พวกเออ
อ๋อคุณจะบอกว่าเราแก่แล้วเหรอ
ผมอะ ไม่ใช่ครับคือจะบอกว่าพวกเนี้ยวัยรุ่นเขาแบบ คุยกันนะครับเหมือนเหมือนบางทีมันเป็นศัพท์แบบพวก ไม่ค่อยรู้ความเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับก็ก็ต้องรับแรงกระแทกให้ได้ครับแล้วเปิดอกเปิดใจคุยกันนะครับ
อ่าเรา สรุปยังไงล่ะครับ
ต้องเปลี่ยนมาอีกแล้วเหรอคะ
เขาไม่เล่นเหรอ
ทำไมพี่พี่ชายหัวทองเสียงหล่อจังครับ
อะอะไรนะคะ
พี่ชายคนนี้เขาเสียงหล่อมากเลยอะ
อ่า ไม่ไม่ครับเสียงมันเป็นอย่างนั้นครับ
เฮ้ยตอนแรกเสียงเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อใช่เหรอครับพี่วิชัย
อ่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือมันผมมีสองไมค์ครับ
อ๋อ
ไมค์อีกอันหนึ่งก็คือไมค์ไมค์จริงอันนี้คือไอ้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยคือไมค์ ไมค์ไว้ไว้เล่นครับไว้เลื้อนนะครับ
อ๋อ
ครับเนี่ยเสียงเสียงไมค์เลื้อนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คุณผู้หญิง
ว่าไงคะ
แต่แต่ถ้าเสียงไมค์เนี้ยมันคือไมค์ไมค์เลื้อนนะครับเอาไว้แบบเล่น story ครับ หาแก๊งเล่นครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไมค์จริงก็เสียงหล่อแบบนั้นนะครับ
อันนี้อันนี้บอกเองหรือเปล่าว่าเสียงหล่อยังไม่มีใครบอกเลยนะว่าเสียงหล่อ
แต่ว่าหล่อจริงนะครับพี่พี่ชาย
หล่อจริงครับหล่อจริงผมผมว่าพี่ชายต้องหล่อนะ
ผมได้ยินว่าผมได้ยินครั้งแรกก็กระสับกระเส่าเลยครับ
แล้ว
พี่
ผมใจเต้นแรงอ่ะ
ไม่ไม่มีแฟนเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วเรามองไหมครับแล้วเรามองไหม
ถีบยอดหนาแม่งแบบนี่เลยเนี่ย
อมอคืออะไรคะ
ไม่ไม่อืมมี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 ทั้งสองเลยเหรอครับ
อะไรนะ
ทั้งสองเลยเหรอครับ
ทั้งสองคืออะไรคะ
มีแฟนนะครับทั้งทั้งสองเลยเหรอครับ
เอ่อ ไม่เข้าใจอะค่ะ
แอม แอม
เออก็พี่พี่สาวมีแฟนแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อยังไม่มีค่ะ
อ๋อก็ก็คือโสดทั้งไอทั้งไอนั้นเลยเนาะโอริโอเลยเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ว่าไงว่าไง
แล้ว จีบได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
Yes Yes อ่า ผม จีบได้จริงเหรอครับ
จีบได้ค่ะแต่ติดติดไหมไม่รู้นะ
อืม ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันมันติดอะไรหรือเปล่าแต่กลัวคนแบบติดใจไง
เออไอ้นี้ให้ให้คุยกันสองคนเลยไหมครับน่าจะจีบกันแล้วเนาะ กับผมสามคนขอไม่ยุ่งนะครับ
แล้ว พี่พี่ชายครับฟาร์มตรงไหนรวยเร็วอะครับ
เออน่าจะต้องถามผู้หญิงครับ พี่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 ชายครับ
โอ้
น่าจะต้องถามผู้หญิงเนาะ
ลองคุยกันส่วนตัวนะครับเรา
มีมีเก็บผลไม้อะไรไหมครับพี่ฟาร์มครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรไหมครับ
มีมีมีเก็บ
น่าจะต้องเก็บส้มเนาะ
ส้มโออะครับส้มโอแตงโมอะไรพวกเนี้ยครับ
แถวไหนอะครับพี่
แถวนี้นะครับแถวนี้แหละ
คุณผู้หญิงพาผมไปฟาร์มหน่อยได้ไหมครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
พี่สาว
เราไม่ได้ฟาร์มรอบเมืองอะ
โอ้โห เออขออนุญาตนะครับ ถามได้ไหมอ่ะ
ว่าไงคะ
ไอ้ไอ้เนี่ยของ ของจริงของปลอมนะครับพี่ พี่สาว
ไอไอไหนอะคะไอนี่คือไอไหนอะ
เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับ
ว้ายคุณมาจิ้มอย่างนี้ได้ยังไงน่าเกลียด
เออขอโทษครับ อืม เห็น เห็นมันตุมอะครับ ก็ก็อยากรู้เฉยๆครับขอโทษนะครับ
คุณถามผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้โหขอโทษครับ แล้วขอโทษนะครับขอโทษจริงๆจากใจครับ
อะไรนะ
ขอโทษจริงๆจากใจครับที่ถามแบบนั้นครับ โดนใบโก อ่าให้อภัยได้ไหมครับ
ค่ะได้ได้
แล้ว พาผมไปฟาร์มได้ไหมครับ
อันนี้คือเพิ่งเข้าเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ใช่เพิ่งเข้ามาใหม่ ใช่ครับ
ไปกันหมดเลยไหมคะหรือว่าไง
อะอะไรนะครับ
อันนี้คือหมายถึงว่าไปกันหมดเลยหรือเปล่าน้องคุณ
พี่พี่ชายเอารถอะไรมากันเหรอครับพี่
อ๋อผมมีรถครับมีรถกันแล้วครับสามคน
ผมเป็นส่วนตัวครับเดี๋ยวผมไปเองครับไปกันสองคนเลยก็ได้ครับ
อ๋อผมไม่มีรถครับผมไม่มีรถครับ
ได้ไปกับพี่สาวนี้เลยนะครับ
ครับผมผมช่วยฟาร์มก็ได้ครับ
งั้น งั้นน้องชายเดี๋ยวพี่ไปกันแล้วนะสามคนเองก็ฟังกันเลยเนาะ
ได้ครับได้ได้ครับได้ครับพี่
โอเคครับไปไปน้องไปไปน้อง
ครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกลเว้ยน้องชาย
ขอบคุณนะครับพี่ที่มาส่งพี่มีตังค์ให้ผมติดตัวไหมครับพี่
อ่าอ่าเลขเลข
เฮ้ยมึงไปเอาเงินกับมันด้วยนะสิบเอ็มอ่ะแล้วมันค่อยมารับกู
เออเออพี่
อ่าไปไปไป เอ๊ะ
เดี๋ยวนะขับ บี เอ็ม กันไม่น่าจะไม่น่าจะเพิ่งเข้านะ
ใครขับครับไม่ใช่ของผมครับของพวกพี่คนนั้นครับเขามาส่งผม
ใช่หรอ
ก็ใช่ครับ ไปครับรถคุณคันไหนเหรอ
เรายังเป็นรถคามาโชอยู่เลย
อ่าผมเล่นบาคาร่าได้ครับ เล่นบาคาร่าได้ก็
ได้
ให้พี่เขามาหาส่งครับแถว ทำงานครับ ให้เขา
ได้นี่คือได้เท่าไหร่ละคะ
ให้ อ่าได้มา สามล้านเจ็ดแสนครับเป็นตาละสองแสนครับบาคาร่าโต๊ะบาร์ครับมีคนรับ
นี่ก็รวยแล้วดิ
ไม่รวยหรอกครับ <laughs> ก็อยากฟาร์มอะครับอยากขึ้นอาวุธ
ขึ้นอาวุธต้องฟาร์มอะไรอะคะ
ผม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณไม่มีแฟนจริงไหมเนี่ย
เอ้า ทำไมไม่เชื่อ
สวยไหมวะคนดู สวยไหมเนี่ย
เอาเงียบไปเลย
เอ่อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ สวยไหมวะ มือจิ้มตาตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ย อ่าพี่ครับพี่สาวครับ อา
ว่าไงคะ
อาอายุเท่าไหร่ครับผมจะได้เรียกถูกผมยี่สิบหกครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เราเรายี่สิบเจ็ดอะ
ผมเกิดสี่ศูนย์อะ
ฮะสี่ศูนย์ทำไมถึงยี่สิบหก อ๋อ ยี่สิบหกปีนี้เหรอ
กูยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดวะไอ้บูพี่อายุเท่าไหร่แล้ววะ เออยี่สิบหกครับอ่า กุมภายี่สิบเจ็ดครับ
เรายี่สิบเจ็ดเดือนหน้ายี่สิบแปดค่ะ
อ่าเข้ากันได้ไหมครับ ความสัมพันธ์นะครับ แบบ
ก็อันนี้ก็ต้องต้องลองดูก่อนนะ ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน
ผม ผมกลัวมัน ลึกซึ้งมากกว่าในเกมมันนะครับ ถ้าหลงรักใครแล้วสักคนอะ
ทำไมอะคะแยกไม่ได้เหรอ
อ้าวชิบหายละ
หยอกนะคะหยอก
อ๋อครับ ผมเคยแบบหลงรักในเกมยังไงแล้วแบบ เอาไปฝันนะครับแต่เขาแบบหลอกผมโดยการที่เขามีแฟนข้างนอกอยู่แล้วครับแล้วก็ไปช่วยเขาฟาร์มครับ หาเงินให้เขาขึ้นอาวุธผมก็งงว่าทำไมเขาไม่ขึ้นสักทีผมก็หาของให้เขาอย่างเงี้ยครับเขาก็ไปให้แฟนผมมันรู้ทีหลังครับ
อ๋อ
ของของแฟนเขาเต็มตัวที่ผมฟาร์ม
เหมือนเจ๊แหม่มสาวสาวเลย
ประเทศนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไหนบอกเพิ่งเข้าไง
อะไรนะครับ
ไหนบอกเพิ่งเข้าประเทศนี้ไง
เพิ่งเข้าครับเพิ่งเข้า เมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะครับ
ถามว่าที่โดนหลอกอะที่ประเทศนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เมื่อกี้ตอบใช่นะ
อยู่ดาวเทาครับดาวเทา
เมื่อกี้ตอบใช่อ่ะ
เออไม่ได้ฟังครับขอโทษครับ
เอาไปว่าคุณแบบ หูซ้ายทะลุหูขวาอย่างนี้ใช่ป่ะ
โอ้ ผมกำลังอันนี้อยู่ครับโทษนะครับเปิดเพลงฟังด้วยครับ ฟังไหมครับผมจะส่งให้ฟัง เคยฟังเพลงรักตลอดไปไหมครับ
คุณไม่จริงใจเลยอ่ะ
ผมกลัวใจพังกันดิครับ อ่ะกูขอเล่นตัวหน่อยแบบหล่อๆอ่ะเราลองคุยกันก่อนดูไหมครับ คุณจะเอารถไหมครับผมไปผมมีห้าร้อยโลอยู่เดี๋ยวผมไปซื้อให้ มีเงินอยู่ครับ คุณ
โอ้ยไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ฟาร์มด้วยกันไง
อะไรอะไรนะ
ฟาร์มด้วยกันไงครับ เดี๋ยวให้ถ้วยแบ็คเป็นโจรเนี่ย ฟาร์มด้วยกันไหมครับ หาเช่ารถทำงานดำครับ ผมว่ารวยเร็วกว่านะ
ได้ค่ะ
ได้ครับในโพสต์หาเช่ารถครับ ไปครับไปในไปในเมืองกันครับ
โอเค
เดี๋ยวกูให้น้อง
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟาร์มอันนี้อีกรอบหนึ่งแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ครับ แบบโพสต์หาเช่ารถรอ
เออ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ ยังไม่ได้บอกเลย
อ่า โกหกชื่อดีไหมครับ อ่าชื่อตอสครับ
ฮะ
ชื่อชื่อตอสครับ
ตอย
ใช่ครับใช่
แล้วไม่ถามเราเหรอ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อ เอ็ม เจ ค่ะ
อ๋อ M M J เหรอครับ
เอ็ม เจ ค่ะ
ครับ ผมผมคุณไม่มีแฟนชัวร์ใช่ไหมครับผมกลัวแบบใจผมพังอ่ะถ้ารู้ทีหลังอ่ะ
ไม่ ไม่มีค่ะ
ทั้งสองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ขอขอขออนุญาตสานต่อเลยนะครับ ครับครับ
ค่ะ
ผมผมนานไหมครับ
ไม่ค่ะอีกรอบเดียว
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอครับ
โอเค
ฮัลโหล มึงฟังกูนะฮัลโหล
อ่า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 โอเคพี่
มึง มึงมึงเล่นมึงมึงเล่นแบบเป็นโจรนะไอไอสองคนนั้นอ่ะมึงมึงเป็นแบบ
ได้ ได้
อาวุธอะไรก็ได้เอามีดก็ได้แกล้งแทง
อ่าอ่า
แบบแบบบูทอะบูทเข้ามาแทงอะเดี๋ยวกูเล่น
ไม่ไม่ผมแทงยาวผมแทงยาว โอเคไหมพี่หลบพี่หลบแต่ผมแทงยาวเดี๋ยวพี่รอตีแบบตีสวนผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอเคโอเคเข้ามาทีละคนนะ
โอเคโอเค ได้ได้ได้พี่ได้
โอเคปะ
ได้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเป็นงรอให้พวกนี้ออก airdrop ก่อนพี่
โอเค